ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ที่ผ่านมาผมคิดว่าตลาดเนี่ยไม่ดีนะฮะแน่นอนมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความอ่อนแอของเศรษฐกิจไทย ซึ่งเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมเรียนว่าอ่อนแอมานานแล้ว หลังจากที่เราไม่มีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ผมใช้คำภาษาชาวบ้านว่ากินบุญเก่ามาตลอด GDP ของเราก็เหลือประมาณ 2% อย่างที่หลายค่ายพยากรณ์อยู่ คือถ้าไม่มีการทำอะไรไม่มีการกระทุ้งให้ตื่นขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นที่ประสงค์ของนักลงทุนต่างประเทศที่จะมาลงทุนในอนาคต คือณวันนี้ผมยังมองไม่เห็นนะ แต่ถ้ามีนโยบายที่ฟังแล้วเนี่ยเข้าท่า ชาวบ้านก็เรียกว่า New S Curve ที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดใหม่ได้นะไม่อยู่ในวังวนของธุรกิจเดิมๆที่มีอยู่เนี่ยผมว่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนผ่านได้ รวมทั้งความมั่นคงของรัฐบาล อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญหุ้นไทยที่ผ่านมา เรียกว่าแย่ที่สุดในโลก ก็ว่าได้นะซึ่งเป็นที่น่าเสียดาย ทั้งที่ถ้าผมดู valuation วันนี้เนี่ยคือการประเมินราคาหุ้นของแต่ละบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงแล้ว ปรากฏการณ์ที่ซื้อหุ้นคืนลักษณะนี้เนี่ยเราเห็นได้น้อยมาก จนกระทั่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็แสดงว่าบริษัทไทยเนี่ยเรียกว่าจนมุมจริงๆนะไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ผมว่าถ้ารัฐบาลกล้าเล่นคนที่คอร์รัปชันจริงๆจังๆนะผมว่าจะทำให้ความมั่นใจกลับมา มันทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจแพงขึ้นเยอะ ผมคิดว่าตลาดเนี่ยไม่ดีนะฮะแล้วก็แน่นอนมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความอ่อนแอของเศรษฐกิจไทย ซึ่งเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมเรียนว่าอ่อนแอมานานแล้ว หลังจากที่เราไม่มีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ผมใช้คำภาษาชาวบ้านว่ากินบุญเก่ามาตลอด เช่นเรื่องการท่องเที่ยว รถยนต์ เรื่องอาหารส่งออกเป็นต้น สิ่งที่ผมสังเกตความคืบหน้าทางด้านเทคโนโลยีหรือ IT เนี่ยของเราด้อยกว่าหลายประเทศที่อยู่ในเขตเดียวกัน เช่นเวียดนาม หรือแม้กระทั่งมาเลเซีย หรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียก็ตาม จริงๆเราอยากเห็นรัฐบาลนี่มีความตั้งใจ แล้วก็มีแผนชัดเจนว่าแต่ละปีเราจะสร้างบุคลากรที่เก่งๆเนี่ยแต่ละประเภทกี่คน เช่นวิศวกรกี่คน หมอกี่คน เด็กคอมพิวเตอร์ IT กี่คนอะไรต่ออะไรเนี่ยคืออย่างน้อยมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อรัฐบาลจะได้วางแผนแล้วก็ส่งต่อไปยังมหาวิทยาลัย แล้วก็สถานที่การศึกษาต่างๆให้ทำสิ่งเหล่านั้น แต่เราไม่มีแผนที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีแผนที่ชัดเจนเนี่ยโอกาสที่จะเจริญเติบโตตามแผนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นพอกินบุญเก่า บุญเก่าเริ่มหมดนะครับอย่างที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้เครื่องยนต์แต่ละเครื่องมันก็แทบจะดับหมดแล้ว GDP ของเราก็เหลือประมาณ 2% อย่างที่หลายค่ายพยากรณ์อยู่ คือถ้าไม่มีการทำอะไรไม่มีการกระทุ้งให้ตื่นขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นที่ประสงค์ของนักลงทุนต่างประเทศที่จะมาลงทุน ในอนาคต การลงทุนในตลาดหุ้น หรือการลงทุนตรงเนี่ยผมว่านักลงทุนเนี่ยมองนโยบายรัฐบาลเป็นหลัก มองว่ารัฐบาลจะส่งเสริมเรื่องอะไร แต่ถ้ามีความไม่ชัดเจนเนี่ยเขาก็มีทางเลือกไปที่อื่น ตลาดหุ้นเราไปไม่ดี ปีนี้ลบ 22%เนี่ยชัดเจนนะครับว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาทิ้งหุ้นเรา เราก็เห็นตัวเลขอยู่ทุกวัน ต่างประเทศอาจจะยอมเรียกว่า cut loss คือตัดขาดทุน หุ้นไทย แต่เขาไปกำไรประเทศอื่นเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่สำหรับคนไทยเองนี่เดือดร้อน เพราะส่วนใหญ่ลงทุนในหุ้นไทย มันสะท้อนในผลประกอบการของหุ้นไทยที่ผ่านมา คือเรียกว่าแย่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะซึ่งเป็นที่น่าเสียดาย ทั้งที่ถ้าผมดู valuation วันนี้เนี่ยคือการประเมินราคาหุ้นของแต่ละบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงแล้ว แต่คนไม่มีความมั่นใจ อันนี้มากกว่า จะพบว่าราคาหุ้นหลายบริษัทเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี หรือ book value แล้วอย่าลืมว่า book value เนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันยังต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมที่แท้จริง ถ้าคุณไปประเมินใหม่ราคามันอาจจะแพงกว่านั้นอีกนะเช่นที่ดินแพงขึ้น โรงงานแพงขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่นี้เราดูที่ book value อย่างเดียว มาตีความก็คือว่า พอนักลงทุนไม่เอาเนี่ยถ้าเราไปซื้อวันนี้มันก็เป็นโอกาสนะ ถ้าคนที่ไปซื้อนะวันนี้ แต่ต้องเลือกให้ถูกบริษัทนะครับ ก็อาจจะตีได้ว่าต้นทุนของเราเนี่ยถูกกว่าผู้ก่อตั้งบริษัท เพราะมันต่ำกว่า book value อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นปรากฏการณ์ในบ้านเราเหมือนกันนะ หุ้นใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ต่ำกว่า book value แล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนอย่างที่พวกเราทราบกันอยู่ ในเมื่อบริษัทมีเงินเหลือไม่รู้จะไปทำอะไร ลงทุนใหม่ก็กลัวไม่ได้ผลตอบแทนที่ดี ในที่สุดก็กลับมาซื้อหุ้นตัวเองคืน อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะซึ่งปรากฏการณ์ที่ซื้อหุ้นคืนลักษณะนี้เนี่ยเราเห็นได้น้อยมาก จนกระทั่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็แสดงว่าบริษัทไทยเนี่ยเรียกว่าจนมุมจริงๆนะไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร เงินที่เหลือโอเค ส่วนหนึ่งก็จ่ายปันผล ส่วนหนึ่งซื้อหุ้นคืน แทบจะไม่มีการลงทุนใหม่ แล้วก็ลงทุนก็กลัวว่ามีความเสี่ยงสูงขาดทุน จะขยายไปต่างประเทศก็กลัวว่าตัวเองไม่รู้จักตลาดเหล่านั้นดี ทั้งที่อยากจะไป ยกตัวอย่างเช่น ชัดเจนนะบริษัทไทยเนี่ยอยากไปเวียดนามมาก หลายบริษัทเลย หลายบริษัทก็ไปมาแล้ว แต่หลายคนก็ยังกลัวว่าเป็นเขตใหม่ ดินแดนใหม่มีไม่เข้าใจเรื่องกฎหมาย ไม่เข้าใจเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจ นิสัยดี นิสัยไม่ดียังไงอะไรเงี้ย ตั้งท่ารออยู่ แต่ยังไม่ได้ทำอะไร ก็จะมีอย่างนี้เยอะ ยกเว้นบริษัทใหญ่นี่ไปกันส่วนใหญ่แล้วหลายบริษัทเนี่ยผมดูแล้วราคาถูกมากนะบางบริษัทผมดูแล้วราคาหุ้นเมื่อเทียบกับเงินสดต่อหุ้นที่บริษัทนั้นมีเนี่ยเงินสดอาจจะมีถึง 6-70% เลย เพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือ 30-40% ก็คือมูลค่าของผลประกอบการของบริษัทนั้นๆนะแล้วถ้ามาเทียบเป็น PE อาจจะเหลือ 7-8 เท่า นะก็มีบริษัทประเภทนี้เหมือนกัน แล้วบริษัทประเภทนี้หนี้สินก็แทบไม่มี ก็จะเป็นบริษัทที่น่าสนใจ แต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันถูกทิ้งไปหมดอ่ะก็เลยไม่มีความมั่นใจกัน ไม่กล้าลงทุนเพราะว่า รับไม่ได้กับราคาหุ้นที่มัน ขยับลงส่วนใหญ่เมื่อเทียบกับขยับขึ้นนะเพราะนั้นก็ทุกคนก็รีรอกันไป คือณวันนี้ผมยังมองไม่เห็นนะแต่ต้องบอกว่ามีคำว่าแต่ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่อย่างมีนัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางเศรษฐกิจจากรัฐบาลแรงกระตุ้นบางประเภทเช่นอาจจะมีการแจกเงินสมมุติอันนี้ก็เป็น กระตุ้นชั่วคราวเอางี้ดีกว่าแต่ถ้ามีนโยบายที่ฟังแล้วเนี่ยเข้าท่าชาวบ้านเขาเรียกว่า New S Curve ที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดใหม่ได้นะไม่อยู่ในวังวนของธุรกิจเดิมๆที่มีอยู่เนี่ยผมว่าอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนผ่านได้ รวมทั้งความมั่นคงของรัฐบาลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าการที่รัฐบาลเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้นโยบายเนี่ยไม่นิ่งเพราะนั้นนักลงทุนเองก็ไม่อยากจะลงทุนถ้าทุกอย่างมันไม่นิ่งคุณจะสังเกตเห็นว่านักลงทุนไทยเนี่ย เอาเงินไปเล่นลงทุนหุ้นต่างประเทศซะเยอะแยะเลย นะครับทั้งที่หุ้นไทย มันก็ถูกอะนะหลายบริษัทถูกมากแต่ว่าก็ไม่สนใจเพราะว่าไปเล่นหุ้นเมืองนอกยังไงก็ดีกว่า นะขาดทุนก็ไม่มากเท่านี้ อาจจะกำไรเยอะกว่า นะครับเป็นลักษณะนั้น คือปัจจัยการเมืองก็เรื่องหนึ่งนะแต่เพราะว่าใจหลักก็คืออย่างที่ผมพูดในตอนต้นคือเศรษฐกิจมหภาคของเราไม่แข็งแรง อันนี้มากกว่าอันนี้สำคัญที่สุดไม่รู้ว่าธุรกิจอะไรที่จะโตได้อย่างเราบอกโอเคเราอาจจะมี Data Center เข้ามาทำให้นิคมอุตสาหกรรมดูดีแต่เราก็เป็นประเทศท้ายๆนะฮะที่ต่างประเทศมาลงทุนเรื่อง Data Center เจ้าเขาไม่ได้เลือกเราคนแรกเข้าใจใช่ไหมเพราะนั้นก็แสดงว่าอะไรเราเป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายตลอดเวลาอย่างบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เวลาไปลงทุนพอจีนเนี่ยกับอเมริกามีปัญหาเรื่องค้าขายกันเนี่ย เขาก็ไปลงทุนในเวียดนามตั้งเยอะแยะทำไมเขาไม่ลงทุนในเมืองไทย เพราะเราไม่มี engineer ไม่มีวิศวกรไม่มีเจ้าหน้าที่ IT ที่มีความรู้ความเข้าใจทางด้านนี้ที่จะไป service เขา อันนี้มากกว่า แล้วถ้าเรามองไปอีกครั้งหนึ่งมองลึกๆเลยนะอีก15ปีข้างหน้าประเทศไทยเราจะมีคนอายุเกิน65ปีเนี่ยถึง1ใน4หรือ 26% ของประชากรของประเทศไทยกำลังก้าวสู่สังคมคนแก่อย่างรวดเร็ว นะตามหลังสิงคโปร์เท่านั้นเอง แต่สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กแต่เขามีเทคโนโลยีเยอะเกือบจะใกล้ๆกับประเทศจีนประเทศจีนก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน ก็อยู่ที่ประมาณ 20% ต้นๆเป็นสังคมคนแก่เพราะว่าเขาเคยมีนโยบายให้มีลูกคนเดียวในอดีตเพราะนั้นตอนนี้ก็ปัญหามันตามมา แต่ถ้าเทียบกับอินโดนีเซียเวียดนามมาเลเซียเนี่ยพวกนี้เป็นสังคมคนแก่แค่ประมาณ 12% โดยประมาณ ใน15ปีข้างหน้าของเรา 26% คุณคิดดูก็แล้วกันเพราะนั้นเนี่ยมันเกิด การเปลี่ยนแปลง ทางด้านประชากรการใช้จ่ายเพราะถ้าคนอายุน้อยเนี่ยการใช้จ่ายก็ส่วนใหญ่จะเยอะกว่าใช่ไหมต้องซื้อบ้านต้องไปทำงานหาเงินอะไรต่ออะไรเนี่ยผ่อนบ้าน เศรษฐกิจมันจะหมุนเร็วกว่าใช่ไหมใช้จ่ายก็ร้านอาหารปาร์ตี้ดื่มโน่นดื่มนี่ใช่ไหมซื้อรถยนต์โน่นนี่แต่พอคนสูงอายุแล้วแทบจะไม่ทำอะไรบ้านก็ไม่ซื้อแล้วเพราะบ้านมีอยู่แล้วถูกไหมฮะเสื้อผ้าก็มีอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็ออมเงินแล้วก็ รักษาพยาบาล นะใช้จ่ายเรื่องรักษาพยาบาลซะส่วนใหญ่ มันจะไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์จะคนละแบบ เพราะนั้นเนี่ย ประเทศไทยก็ต้องเตรียมตัวสำหรับ การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วย เหมือนคนป่วยมากกว่านะคนป่วยคือไม่ได้ crash คือคนป่วยก็ค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆมีเพื่อนบางคนบอกตอนนี้ประเทศไทยเป็น sick man of the Asia ผมฟังแล้วก็สะดุ้งเหมือนกัน สมัยก่อนเขามองไปที่ฟิลิปปินส์นี้กลับไม่ใช่แล้วเขามองเมืองไทย เราไม่ได้ทำอะไรใหม่เนี่ย คุณดูอย่างเวียดนามเอาง่ายๆ ลดจำนวนจังหวัด 60 กว่าจังหวัดหรือ 30 กว่าจังหวัด หายไปครึ่งหนึ่งแล้วจังหวัดที่รวยไปรวมกับจังหวัดที่จน ถ่ายเทความร่ำรวยจากรวยไปจน ที่ดินแพงอีกอันหนึ่งที่ดินถูกจังหวัดติดกัน ก็ให้คนรวยเริ่มกระจาย 2. ลดจำนวนข้าราชการ เพราะว่า paperwork เยอะเหลือเกิน เหมือนบ้านเราอะอย่างที่ทรัมป์ทำอะถูกแล้ว ที่ลดความซับซ้อน ความเหลื่อมล้ำความอะไรก็แล้วแต่ความวุ่นวายทั้งหลาย ลดงานพวกนี้ ผมว่าแค่นั้นนะทำได้แค่นั้นก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนเปิดตาแล้วบอกเออดีนะ หรือสร้างคนเหมือนกับที่หลายประเทศก็ตั้งตัวเลขไว้ จะสร้าง engineer กี่คนสร้างวิศวะกี่คนอะไรก็ว่าไป ของเราผมไม่ค่อยเห็นตัวเลขเท่าไหร่ เป็นวิกฤตที่จะอยู่กับเรานานด้วยเรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังเอางี้ดีกว่ากลายเป็นโรคเรื้อรังเพราะเราไม่ทำอะไรมาเป็น10 ปีแล้วไม่ได้ทำอะไรมาเป็น10 ปีแล้วไม่เห็นอะไรใหม่เลยคุณดูอย่างหุ้นในตลาดทรัพย์เลย20 ตัวแรกกับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยชื่อเดียวเหมือนกันหมดเลยแต่คุณดูหุ้นในอเมริกาสิมันคนละเรื่องเลยหรือดูหุ้นในจีนฮ่องกงคนละเรื่องเหมือนกันเขามี New S Curve มีเทคโนโลยีใหม่ๆเราเคยได้ยินชื่อ Xiaomi ไหมเคยได้ยินชื่อ BYD ไหมเมื่อ10 ปีที่แล้วเคยได้ยินชื่อ Alibaba เมื่อ15 ปีที่แล้วไหมไม่เคยเคยได้ยินชื่อ Netflix ไหมเมื่อ10 ปีที่แล้วหุ้น Netflix กลายเป็นหุ้นที่ดีที่สุดตัวหนึ่งที่ผมมีอยู่เพราะอะไรเขามี business model ใหม่ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า stickiness คือคุณเป็นสมาชิกแล้วคุณไม่อยากยกเลิกธุรกิจมันกระจายไปทั่วโลกของเราไม่มีอย่างนี้ ผมว่าส่วนหนึ่งคือทำให้ธุรกิจธนาคารเราแข็งแกร่งใช่ไหมจำได้ไหมตอนนั้นมี57 Finance ใช่ไหมที่ถูกปิดเงินทุนหลักทรัพย์เนี่ยถูกปิดไปแล้ววันนี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้วแล้วจำนวนธนาคารก็ปิดไปด้วยแล้วก็มีการควบรวมด้วยณปัจจุบันผมเชื่อว่าธนาคารไทยเนี่ยแข็งแกร่งที่สุด นะถ้าดูเป็น sector นะแข็งแกร่งที่สุดเงินสดก็ล้น นะเลือกปล่อยสินเชื่อได้ NPL อาจจะหนี้เสียจะเพิ่มขึ้นบ้างตามภาวะเศรษฐกิจแต่เลือกได้แล้วคุณดู Net Interest Margin คือส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินกู้เนี่ยมันสูงมากตัวนิมเนี่ยสูงมากน่าจะอันดับต้นๆของโลกอ่ะเพราะนั้นธนาคารถึงจ่ายปันผลได้มโหฬารแล้วก็ธนาคารส่วนใหญ่ก็ยังซื้อขายกันอยู่ที่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี นะก็โอเคก็เป็น sector หนึ่งถ้าคุณถามก็อาจจะเป็น sector หนึ่งที่น่าสนใจ แต่แน่นอน หลายคนก็มักจะมีหุ้นธนาคารโดยเฉพาะยิ่งกองทุนทุกกองทุนในประเทศไทยหรือต่างประเทศเพราะนั้นให้เขาซื้อเพิ่มเขาอาจจะไม่สนใจที่จะซื้อเพิ่มก็อาจจะอยากได้อย่างอื่นที่มีสีสันมากกว่านี้แค่นั้นเองข้อแตกต่างช่วงนั้นมาถึงวันนี้ธนาคารแข็งแกร่งขึ้น หลักทรัพย์เนี่ยอ่อนแอลงอย่าลืมว่าแบงก์ชาติเนี่ยปกป้องธนาคารพาณิชย์อย่างมาก license ใหม่ๆนี่ไม่มีเลยถูกไหมฮะมีก็ไปซื้อธนาคารเล็ก ที่อยากจะขายอยากจะเพิ่มทุนนะใครอยากก็เข้ามาก็ไปซื้อในขณะเดียวกันธุรกิจหลักทรัพย์นี่อ่อนลงอ่อนแอลงอย่างมหาศาลเห็นได้ชัดจากที่เคยแข็งแรงเคยกำไรหลายบริษัทกำไรปีนึงเป็นพันล้านวันนี้เหลือหลักร้อยล้าน200ล้านก็เก่งแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีการ protect มีแต่เปิดเสรีไปเรื่อยๆต่างกับธุรกิจธนาคาร ที่ ไม่มีการเปิดเสรีอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นส่วน sector อื่นๆเนี่ยผมว่า ประสบการณ์ของวิกฤตในตอนนั้นเนี่ยทำให้นักลงทุนไทย แล้วก็ นักธุรกิจไทยเนี่ยระมัดระวัง ในการกู้เงินเมืองนอก นะชัดเจน คือพยายามให้มัน match กัน ถ้าเราจะใช้เงินดอลลาร์100เราก็อาจจะกู้ดอลลาร์100หรือใกล้เคียง100สมัยก่อนเนี่ยเราไม่อาจจะไม่ใช้เงินดอลลาร์แต่ไปกู้ดอลลาร์มาเพราะว่า กินส่วนต่างดอกเบี้ย เพราะตอนนั้นเปลี่ยนดอลลาร์เป็นบาทได้ดอกเบี้ยสูงอัตราดอกเบี้ยดอลลาร์มันต่ำมากแต่มาฝากบาทเนี่ยได้ 10% นะตอนนั้นนะบัญชีออมทรัพย์ได้ 10% ผมยังจำได้ อันนี้ต่างหากทำให้คนกู้ดอลลาร์มา 2-3% ต้นทุนเปลี่ยนเป็นบาทโอ้โหได้ 10% ส่วนต่างมันตั้ง 7-8% มันเยอะมากแต่วันนี้เนี่ยคนจะมีวินัย ในการบริหารเงินมากขึ้นนะไม่ใช่เฉพาะธนาคารนะนักธุรกิจทั่วไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีทำเรื่อง M&A เยอะขึ้นสมัยก่อนเนี่ย M&A เกิดยากการควบรวมกิจการเกิดยากหลังจากวิกฤตเนี่ย เป็นเรื่องปกติซื้อขายกิจการเป็นเรื่องปกติกระจายการลงทุนไปในเมืองนอกสมัยก่อนไม่ยอมเลยไม่ค่อยทำเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องปกติก็ผมคิดว่าก็เปลี่ยนวิธีการคิดของผู้ประกอบการไปเยอะเหมือนกัน นะแล้วก็ไม่ได้หวงแหนธุรกิจของตัวเองสมัยก่อนขายธุรกิจ ถือว่าขายหน้าแต่วันนี้เนี่ย ขายได้ราคาดี ถือว่าสุดยอดเอาเงินก้อนเดียวกันไปทำอย่างอื่นก็ได้ไม่ได้ยึดติดคิดกันคนละแบบ ผมหวังนะว่าโอเคถ้ารัฐบาลยังอยู่ได้แล้วก็ผ่านงบประมาณเดือนกันยายนมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ดูดีขึ้นนิดหน่อยแต่ผมคิดว่าระหว่างนี้เรารอไม่ได้แล้วผมเชื่อว่าจริงๆคนไทยเองก็พยายามอย่าไปเอาใจใส่เรื่องเมืองนอกที่เป็นคลิปอะไรสารพัดคือบางทีเราต้องมั่นใจในความสามารถของเราเองแล้วก็ลุยไปให้ถึงที่สุดอันนี้ต่างหากใช่ไหมรัฐบาลเองก็ต้องออกนโยบายชัดเจนคุณจะสร้างคนยังไงผมพูดถึงเรื่องการศึกษามาตลอดนะในตลอด30 ปีที่ผ่านมาแต่นั่นเป็นนโยบายระยะยาว ไม่มีรัฐบาลไหนชอบทำนโยบายระยะยาวแต่นั่นคือการสร้างฐานที่แข็งแรงให้กับประเทศทำไมเรามีมหาวิทยาลัยตั้งเยอะแยะแต่ทำไมสร้างคนออกมาแล้วทำงานไม่ตรงกับที่เขาเรียนมา รายได้ต่ำหรือหางานไม่ได้ทำไมเราไม่ให้บริษัทเอกชนที่แข็งแกร่งไปดูแลมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยเขาจะได้สร้างคนที่เขาต้องการคุณมีบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยตั้งเยอะแยะ จะเป็นบริษัทน้ำมันบริษัทสื่อสารธนาคารไปสร้างโปรแกรม ในมหาวิทยาลัยแต่ละคนแบ่งไปเลยก็ได้สร้างมาเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะอย่างเวียดนามเขามีบริษัท FPT เขามีเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยสร้าง engineer สร้าง technician สร้าง IT ออกมาทำไมเราไม่มีอย่างนี้นะอันนี้เรื่องง่ายๆนะครับเรื่องง่ายๆแต่มันใช้เวลางบประมาณมันก็เลยถูกใช้ไปในที่ถูกทางด้วย ผมว่าถ้ารัฐบาลกล้าเล่นคนที่คอร์รัปชันจริงๆจังๆนะ ผมว่าจะทำให้ความมั่นใจกลับมานี่อันที่หนึ่ง คุณดูหลายประเทศที่กลับมาเนี่ยจีนเวียดนามเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยจับเข้าคุกหมดเลยไม่สนใจมันทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจแพงขึ้นเยอะแล้วทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยต้องใช้วัสดุ ที่ด้อยคุณภาพทำให้หลายๆเรื่องเนี่ยติดขัดไปหมดแล้วกฎหมายหลายหลายกฎหมายที่เราทำอยู่ก็เอื้อสิ่งให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นผมยังไม่เคยเห็นรัฐบาลชุดไหนเลยที่กล้าจัดการเรื่องคอร์รัปชันอย่างจริงๆจังๆสมัยก่อนก็หวังว่ารัฐบาลทหารจะทำก็ไม่ได้ทำรัฐบาลเอกชนก็ไม่มีใครทำผมว่าเอาเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อนแต่ฟังดูยากที่สุด เพราะว่าชี้ไปก็เจอคนรู้จัก เพื่อนฝูง <laughs> อะไรเงี้ยญาติพี่น้อง การเมืองนี่อันดับต้นๆนะแต่ว่าเรื่องการค้าระหว่างประเทศนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่มันอาจจะทำให้บริษัทที่แข็งแกร่งของเราเนี่ยอ่อนแอไปเลยก็ได้ถ้าเจอภาษีเยอะๆเป็นไปได้หลายเรื่องเพราะนั้นเนี่ยท่ามกลางพายุณวันนี้เนี่ยผมว่าเรานักธุรกิจไทยควรทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด อันนี้แน่นอนเสริมสภาพคล่องนะครับต้องมองเรียกว่า กรณีที่แย่ที่สุด ธุรกิจจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้สำคัญมากเลยบางคนมองแต่ upside ไม่ได้มอง downside อย่างผมเนี่ยมอง worst case หลายครั้งในช่วงวิกฤต 28 ปีที่แล้วต้มยำกุ้งบริษัทที่ผมรันอยู่เนี่ยไม่เสียหายเลยเรามีเงินสดทั้งบริษัทแล้วก็ไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย 28% และปล่อยกู้ให้กองทุนฟื้นฟูด้วยบริษัทเราไม่มีหนี้เราไม่มีหุ้นไม่มี margin loan ไม่มีทุกอย่างเลยเพราะเราขายทิ้งหมดปิดหมดถือเงินสดอย่างเดียวคือนั้นผมมอง worst case จริงๆแต่วันนี้ไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆเป็นผมนะผมเจอพายุมาเยอะในชีวิตการงานเนี่ยผมคิดว่าเราต้องทำตัวเราให้แข็งแรงที่สุดโดยไม่ได้สนใจ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันที่หนึ่งเรามีสภาพคล่องพอหรือเปล่าอันนี้สำคัญมากเลยไม่ใช่มีหนี้เยอะเกินไปอันที่สอง มีธุรกิจอะไรที่ยังขยายได้ในช่วงที่มีพายุ เราก็ต้องขยายในช่วงต้นอาจจะขยายและได้ผลตอบแทนต่ำแต่ระยะยาวจะดีอันที่สามคือธุรกิจที่ไม่ดีเนี่ย ต้องลดขนาดหรือปิดไปเลยอันนี้ชัดเจนเพราะถ้าดันทุรังทำไปก็มีแต่จะเสียหายนะบางธุรกิจที่ประเทศไทยไม่มีความสามารถในการแข่งขันอย่างเช่นโรงงานเหล็กเนี้ยเหล็กเส้นหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องให้รัฐบาลมาช่วยตลอดนะในที่สุดก็ อยู่ไม่ได้ก็ต้องปิดอ่ะคือปิดช้าปิดเร็วมันคือปิดอสังหาริมทรัพย์ที่เราทำกันเกลื่อนเมืองแล้วมี oversupply เยอะแยะ ถามว่าคุณจะไปขายใครถ้าไม่ cut loss ถูกไหมฮะผมก็เตือนผู้ประกอบการหลายคนนะที่เป็นบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กพอคุณทำแล้วขายไม่ออกเนี่ย คุณไม่ cut loss เหรอไม่กล้า cut loss คุณขายถูกๆตัดทิ้งไปเลยเอาเงินสดขึ้นมาเผื่อวิกฤตนะบางคนตอนนี้จบด้วยอะไรปรับโครงสร้างหนี้เลื่อนการจ่ายหุ้นกู้อะไรเงี้ย เป็นเพราะว่ามองดูแล้วเหมือนกับธุรกิจมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีมองไม่เห็นอนาคตว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดวิกฤตการณ์ใช่ไหมทำให้ธนาคาร ปฏิเสธสินเชื่อผู้ซื้อบ้าน เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงเขามองไม่เห็นอาจจะมองเห็นแต่ว่ายังคิดว่ายังขายได้แต่อย่าลืมว่าคู่แข่ง ก็คิดแบบเดียวกันแล้วก็สร้างขึ้นมาเยอะแยะไปหมดผมว่าตรงนี้ต่างหากที่ทำให้ผมรู้สึกว่าบางทีนักลงทุนผู้ประกอบการไทยบางคนเนี่ยมันยังไม่ได้มองล่วงหน้าไกลพอที่จะระแวดระวังไอ้สิ่งเหล่านี้คือคนไทยต้องรู้จักกระจายความเสี่ยงด้วยนักธุรกิจก็ต้องขยายธุรกิจไปเมืองนอกแฟรนไชส์ดีๆของบ้านเราเนี่ยก็ไปเมืองนอกได้ผมยกตัวอย่างแฟรนไชส์ร้านอาหารที่มีคนอยากได้เยอะๆนะในต่างประเทศเนี่ยก็ไปได้พวกนี้ไปได้หมดแต่ยังเป็น SME อยู่มันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ลงทุนให้ healthy จริงๆผมว่าสูตรสำเร็จง่ายนิดเดียวกระจายความเสี่ยงคนที่เสียหายนี่คือกระจุกแต่พวกกระจุกเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมว่าอาจจะมีไม่ถึง1 ใน 100ทุ่มอยู่กับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งทั้งหมดเลยหมดหน้าตัก แล้วหวังว่ามันจะขึ้นแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย ผมว่าไม่ถึง1 ใน 100แน่นอนไม่ถึง 1% 99% จะเสียหายหมดคราวนี้กระจายเนี่ยก็ต้องกระจายให้ถูกเรื่องด้วยบางคนบอกฉันกระจายแล้วแต่กระจายในหุ้นที่ไม่มีสภาพคล่องทั้งหมดอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นหุ้นดีหุ้นมีคุณภาพส่วนหุ้นเก็งกำไรก็อาจจะมีนิดหน่อยถ้าอยากจะเก็งกำไรแต่หลักๆต้องเป็นหุ้นดีแบบที่ผมว่าเนี่ยการกระจายความเสี่ยงวิเคราะห์หุ้นโอกาสขาดทุนน้อยระยะยาวเนี่ยจะกำไร ระยะยาวผมใช้คำว่าระยะยาวจะกำไร ดีกว่าอยู่เฉยๆหรือไปฝากธนาคาร หรือบางครั้งเนี่ย ดีกว่าไปทำธุรกิจเองซะด้วยซ้ำเพราะทำธุรกิจเองก็ความเสี่ยงก็สูงนะไม่ใช่ว่าง่ายผมว่าพวกเราเรียนรู้ง่ายๆจากวอร์เรน บัฟเฟตต์การซื้อหุ้นลงทุนหุ้นก็คือการเป็นหุ้นส่วนธุรกิจนั้นๆคุณชอบธุรกิจนั้นๆชอบตัวเลขกำไรชอบเงินปันผลของบริษัทนั้นๆคุณก็ถือไปเลย ใช่ไหมนานๆก็ปรับ portfolio สักครั้งหนึ่ง